กลุ่มของคนที่ผิวมันนะคะ อันนี้เราสามารถที่จะใช้โดสที่สูงขึ้นมาได้ แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยแนะนำว่าเริ่มแบบน้อยๆเราก็ไปอย่างช้าๆนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหมอก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ผิวมันค่ะ ช่วงเช้าเนี่ยหมอจะใช้เซรั่มนะคะ ซึ่งก็คือแนะนำว่าควรจะเป็นเซรั่มที่มีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะ ตัวนี้ก็คือ Dermista Power Peptide Skin Restoration Serum นะคะ ซึ่งมีเปปไทด์เจ็ดชนิด แล้วก็มีวิตามินรวมถึง Hyaluronic Acid ซึ่งจะทำให้ Skin Barrier เนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ตามด้วยกันแดดอย่างน้อย เอส พี เอฟ สามสิบ ขึ้นไปค่ะ จากนั้นในช่วงกลางคืนค่ะ เราก็จะใช้ตัวนี้เลย Microdose นะคะ หนึ่ง ปั๊ม แล้วก็ตามด้วย Moisturizer ค่ะถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Subscribe นะคะ ในทุกช่องทางของหมอเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ